นะ เป็นไง นะ ดำ ทำยังไง เอาดิ นะ ทำยังไง สวัสดีดิ สวัสดีหน่อยยกมือขึ้น เร็วๆ สวัสดีหน่อยสวัสดีเร็วๆเออ ข้างนี้ข้างนี้ ข้างนี้ อ่ะ สวัสดีก่อนทำยังไง ทำยังไง เร็วเร็วเร็ว เร็วเร็ว เอาไหมกินไหม นี่อ่ะทำยังไง ทำยังไงเร็วเร็ว สวัสดีก่อนสวัสดีก่อน มามาดำมา มา อืมอ่ะสวัสดีก่อน โอ้ ข้างนี้ล่ะ เร็วเร็ว เร็วเร็ว มอง นี่ช่างงั้น ไม่มีแล้ว ไปไหน อิ่มแล้วก็ไปนอนเล่นอ่ะ ทักทายกันแล้วดำดำดำ ดำกี้มานี่มาลงมา กี้มา กี้มา ดำ ดำ เอา คุยด้วยอ่ะ ฮะ คุยด้วยอ่ะดูสิ เป็นหนุ่มยัง ว้าว ไม่มีอะไรกินแล้วเอา ชิ้นเดียว ชิ้นเดียวก็กิน สวัสดีก็ไม่ทำมาสวัสดีหน่อยมา มาสวัสดี เอา ขอให้สวัสดีอย่างแบบนี้ขี้เกียจอิ่มแล้วขี้เกียจไม่อยากทำ สวัสดีทุกคนอันนี้ดำสายวิ่งสิบโลนะ ฮะ มึนมากเลย คิดดื้อก็คิดดื้อขนาดคิดดื้อก็คิดดื้อ นะ เบาๆเจ็บ คิดดื้อก็คิดดื้อฟันก็แหลม เออว้าว ฟันก็แหลม อืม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  เอา เอา อืมครับ ครับ ครับ อืมเอาเอาเอาเล่นคนเดียว เอานอนหงายดิ นอนหงายเป็นเปล่าอย่างเงี้ยนอนหงาย เออ เออ เอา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 นอนหงาย เออ นอนหงาย คว่ำเออ หงายขึ้น <laughs>